ขอบคุณนะคะคุณอานัทเทพไพบูลย์วัฒนานะคะกรรมการผู้จัดการบริษัททรูวิชั่นส์จำกัดมหาชนด้วยนะคะ อย่างที่คุณอานัทบอกไปนะคะว่าผลงานที่จะออกทางทรูเทนของเราเนี่ยนะคะจะส่งตรงถึงผู้บริโภคนะคะผู้ชมกว่าหลายสิบล้านครัวเรือน เพราะฉะนั้นนะคะแน่นอนเลยว่าถือเป็นโอกาสดีๆสำหรับผู้บริโภคหรือว่าผู้ชมรายการอย่างเราที่จะได้ดูรายการคุณภาพด้วยนะคะ และในลำดับนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญ คุณรุ่งฟ้าเกียรติพจน์นะคะผู้ช่วยบริหารงาน กรรมการผู้จัดการใหญ่และผู้อำนวยการด้านบริหารแบรนด์และบริหารสื่อโฆษณากลุ่มบริษัท True Vision จำกัดมหาชน ขึ้นกล่าวแถลงการในการเปิดช่อง True Vision ของเราด้วยนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นขอกล่าวสวัสดีนะคะท่านผู้จัดรายการทุกคนนะคะ ดารานะคะศิลปินวันนี้รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็เพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะรวมทั้งพันธมิตรทุกทุกส่วนภาคเลยนะคะที่มาในวันนี้เนี่ย ก็ตอนแรกคิดว่าคนจะน้อยกว่านี้ค่ะก็รู้สึกว่า สร้างความมั่นใจให้กับ True Vision ช่องสิบมากขึ้นนะคะที่จะมีพันธมิตรดีๆนะคะเข้ามาช่วยเหลือในสิ่งใหม่ๆนะคะวันนี้เนี่ยจริงๆการจัดงานแถลงข่าวเนี่ยก็ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะจัดแถลงหรือไม่จัดแถลงดีทุกคนก็บอกเราควรจะจัดแถลงนิดนึงนะคะเพื่อที่จะแสดงเจตนารมณ์นะคะแล้วก็ความตั้งใจ ที่บริษัท True Vision เนี่ย ซึ่งเป็นผู้นำทางด้าน World Class Content นะคะมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีตรงนี้นะคะวันนี้ถึงเวลาแล้วค่ะถึงแม้เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยค่ะคุณบอยอรรถพลจะได้นำเอาซีรีส์เกาหลีนะคะเป็นลิขสิทธิ์แล้วก็เอาคนไทยมาแสดงแต่วันนี้เนี่ยถึงเวลาจริงๆแล้วค่ะที่เราเนี่ยเป็นบริษัทคนไทยเราควรจะผลิตรายการที่มีคุณภาพระดับ World Class ให้คนไทยดูนะคะ แรกเริ่มนี่อาจจะติดติดขัดขัดเพราะว่าการแข่งขันสูงการเปลี่ยนแปลงสูงนะคะรวมถึงเทคโนโลยีวันนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถรับชมภาพยนตร์นะคะผ่าน True Vision Anywhere ได้แล้วบนโทรศัพท์มือถือ True Move นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะไม่พูดลึกเกินไปเพราะวันนี้เราพูดเรื่องบันเทิงนะคะนั่นหมายความว่าต่อจากนี้เนี่ยถ้าภาพยนตร์เรื่องแรกเนี่ยพร้อมที่จะให้ความบันเทิงกับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็คนไทยทุกคนเมื่อไหร่เนี่ยทุกแพลตฟอร์มของบริษัท True เนี่ยสามารถทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยเข้าถึงดาราที่ท่านรักแล้วก็ถูกใจได้ทุกสถานที่ที่ท่านไปเลยนะคะโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น สามจี นะคะหรือว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตแล้วก็หลายๆแพลตฟอร์มวันนี้ของของ True ก็ทั่วไทยแล้วนะคะ ทางดาราผู้จัดแล้วก็ประชาชนคนไทยก็คงจะ ไม่ต้องกลัวว่าวันนี้ฉันต้องอยู่ที่ออฟฟิศทำงานดึกและฉันอดดูคนที่ฉันชื่นชอบหรือคนที่ฉันรักหรืออยากจะติดตามตอนต่อไปหรือจะกลับไปดูอาร์ไคฟ์ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะชีวิตคนรุ่นใหม่สมัยนี้นั่นก็คือวัน